สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เขาจะมาแกะของขวัญ อี พี สี่ นะคะ ไปเริ่มกันเลยตั้งแต่อันแรกเลย อ่า อันนี้เดี๋ยวจะเริ่มอันแรกเลยนะคะ ของพี่น้ำบนนะ ให้รุ่นน้องเด็กเซนโย รุ่นพี่ขอเป็น เอฟ ซี ได้ไหม เอาลงช่องด้วย ได้เป็นได้นะ อันนี้คุณไม้ส่งให้จากกิจล่าสุด อ๋อ โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ นี่ค่ะ เล่นในกริดครัช ขอบคุณนะคะ คุณแอม โอเค ขอบคุณนะคะ อันนี้พาวอีกแล้ว เฮ้ย ขอบคุณนะ ห้าเซม นี่ อันนี้ แล้วก็ น้องแมวขอบคุณนะ อันนี้แพร โอเค ขอบคุณนะ อันนี้คุณอาริน รินเหรอ ขอบคุณนะคะ อันนี้ของพาวอีกแล้ว เออ ขอบคุณนะ เจ็ดเซมเลย อันนี้แฝดคุมรหัส อันนี้ เออ คืออะไรอ่ะ จนและซอสิบสองคอยศูนย์เซมแต่อยากส่งอ่ะ เออ ขอบคุณนะคะ อันนี้ของพาวแต่เราเคยกดรับไปแล้ว โอเค มียังนะ ยัง เอมี่ อันนี้เอมี่ เลิฟเยิฟ สู้ๆรักๆ เอฟ ซี ขอบคุณนะ ให้คนสวยใส่เล่นครับ อุ้ยขอบคุณนะคะ ด้านต่อไปคุณมิน ขอบคุณนะคะ อันนี้เกล ขอบคุณนะ แล้วก็อันนี้ให้นะ ขอบคุณนะ ซี คุณซี ขอบคุณนะคะ ชาเขียวเปียก ให้งาบ ขอบคุณนะงาบ ไม่ คุณมาอีกแล้ว เอ่อ ขอบคุณนะคะ ส่งมาให้สองอันเลย นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ย ขอบคุณนะคะ อันนี้เป็นชุดสีแดงนะ ที่เขากดใจไว้ อันนี้ม่วง พาวอีกแล้ว ขอบคุณนะ กดเห็นกดใจไว้อยากออกช่องหน่อยฮะ อืมได้เลยค่ะ ให้ออกแล้ว อันนี้พาอู ส่งมาให้ห้าชิ้นเลย ขอบคุณนะ โอเค ขอบคุณนะ บาบาบู เห็นอยากได้ ขอบคุณค่ะ เบบี้เนย ขอให้ YouTube ปังๆนะคะ ขอบคุณนะคะ เท้าชี้ เอ้ย ขอบคุณนะคะ ชอบลูกแมว ขอบคุณนะ เอมมี่อีกแล้ว ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปใส่ของทุกคนกันเลยนะ เริ่มตั้งแต่อันแรกกันเลย อันนี้คือของพี่น้ำมนต์น่าจะจำไม่ผิด นี่เป็นอันนี้เลยขอบคุณนะคะ แล้วก็อันนี้ชุดสีแดง สีแดงที่เราชอบเลย ขอบคุณนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกางเกงสีฟ้ามีตรงแฉกแขกตรงนี้นิดนึง อันนี้เหมือนชุดอะไร เรียกว่าอะไรดีเรียกไม่ถูก ไอชุดสีแดงอีกแล้ว อันนี้ชอบมากเลย ขอบคุณนะพาว แล้วก็อันนี้ นี่น้องแมว อันนี้ชุดของแพร สวยมาก ขอบคุณนะ อันนี้กวาง กวางด้านหลังเป็นกวางน้ำด้วยอ่ะ แล้วก็เป็นชุดกิโมโนหรือเปล่าเรียกถ้าจำไม่ผิด อันนี้ชุดเมดกางเกง อันนี้เป็นกางเกงแบบเรียกไม่ถูกชุดกางเกงเรียกไม่ถูก แล้วก็อันนี้ถุงเท้า ถุงเท้า โอ้ถุงเท้าติดต่อกันถุงเท้าถุงเท้า อันนี้เสื้อ โอ้อันนี้มีกระโปรงด้วย แล้วก็อันนี้เป็นชุด ชุดนี่ค่ะทุกอย่างเหมือนกันรูปทรงเหมือนกันแต่แค่สีคนละสี อันนี้คล้ายชุดเมดแต่เป็นสีฟ้า อันนี้ชุดเหมือนมีรอยขาดใช่ไหมเออเท่ดี ชุดเหมือนคล้ายๆมาลาย ชุดที่เรียกสิบเจ็ดอ๋ออันนี้เป็นเสื้อคากล้ามคล้ายๆเสื้อกล้าม นี่ไงเสื้อลายมาลายอีกแล้วอู้นี่เสื้อเสื้อแบบที่ด้านล่างเป็นแบบเปิดเอว อันนี้โอเคขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งของขวัญมาให้ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะ บ๊ายบาย